เจ้าซูห่ำเควโต๊ที่ลูกเขาไปเลยอันนี้ความจริงหรือปฏิเสธเียชดตอนอนัอยูจ่จากปีเสียชดบอกขอบใจเนาะไอเจียที่เรายังไม่ท่านตายทีปอบรายการแบะยังบ่มีน้ำให้แขกโอ้ยตายแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกเกออ,อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมอยู่สเนี่ยเห็นไหมทุกคนื่อไหมมักแตกอยู่แถวนี้ คือตอนนี้ผมมาบุกถิ่นเจ้าพ่อผู้ไทยนะท่านผู้ชมอะอะ,อะ,อะ,อะคือเมื่อวานนี้เขาพาผมไปล่าสัตว์นะไปยิงนกแต่ไม่ได้พราะโตเลยวันนี้ผมก็เลยจะมาสัมภาษณ์เขาคุณมานั่งอะไรอยู่บ่อนนี้ฮะอคุณมานั่งอะไรอยู่บ่อนี้มาถ้าสัมภาษณ์มึงเลยรายการกูอ้าวผมก็ถ่ายรายการผมคือกันคัดของมึงเนี่ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกบ้านหนึ่งขอต้อนรับสู่รายการผู้ไทยวาไราตี้ ตรงนี้ขอตอนรับมิสเตอร์เบเกอร์เอามาให้กูถือก่อนนบสบายดีท่านผู้ชมก่อนเอาไออ้เอสบายดีท่านผู้ชมในกล้องนั้นเอากล้องสบายดีท่านผู้ชมสีฮาระชิทิสารอ่ะฮะอายุจะปีแล้วสักหกเฮาเลิ้งกันเลยแล้วการไม่มีน้ำเปล่าเบคเกอร์ขึ้นแน่ะเลิกกับการขึ้นไร้ค่าไฟแบบใหม่ของรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวทำอิดกับ โอ้ยพ่อแล้วเขาลินซื้อแบกเกอร์แมนเพไปเลยความหมายของคขาว่าแบกเกอร์เอาตะกี้มันมีอ่าคลิปแบคกิอของต่างประเทศเดียร์มิสเตอร์แบคกิอแมนแมนไปเบิ่งคลิปตัวนั้นบไดเนี่ยไปเบิ่งคลิปตัวนั้นกระหมักแห้งนะเราก็เลยเอามาก๊อปปี้คัฟเวอร์เจีโน่คัฟเวอร์ซะเออก็เลยมาคัฟเวอร์เป็นอ่าตะกี้มันมีคำที่ฮิตนะอีกื้นะอีกื ฮิตแห้งนะคั่นะก็เลยว่าเขาแบกิือกูจะเอาแบยังไงเลยเอาแบบแบกือซะก็เลยเห็ดแบกือมาเลยนะอ๋อส่วนผสมระหว่างรายการน娜แมนวีเอสวายผสมกับหนังเอวีญี่ปุ่นออกมาเป็นแบกือมันคือมันคือส่วนผสมที่ลงตัวดีเป็นเพลอเวลาอัดคลิปต้องมีภาษาไทยปนภาษาลาวอธิบายสถานผู้ชมแบกกระจางแจงเนี่ยคือทำอิทก็เคยเหตุคลิปอยู่ว่าลาวแต่มันมีคนบึงอือมันเป็นคนบึง ก็สี่วไทยนั่ะกี้ไปเที่ยวไทยไปอาดคลิปเห็ดม,มาหล,ลายคลิปแหละไปอาดคลิปมากเลคลิปตัวนั้นเป็นคลิปหนึ่งนะที่ว่าภาษาลาวผสมภาษาไทยนะแต่ว่ามีคนบึงหลายก็เลยแบบกูต้องบอาไปนี่เลยแหละก็เลยแบบบอามาเลยนะอ๋อมันเป็น<ม>การขนพบแม,มนณ์ณงเวลานั้นแมนแมน เอาไปเลสก็ออดพูแค่เพิ่บึ้งเสอร์มันหอวปัดปัติไปเกาหลีอวดเอาอยู่นี่แหละแล้วแต่สถากรรมเพิ่มมันเด้อสำเนียงภาษาไทยผลภาษาล่ามันกะในมุมมองหนึ่งมันก็เป็นการสื่อสารเธอคนที่เบิ่งอย่างในไทยได้เข้าเจออันนี้คนที่เบิ่งเนี่ยมันก็มีอยู่หลายหลายมุมมองเนาะแล้วเพิ่มสิตััสินไปทางเลยอแต่ว่าการใช้ทรัพยาสนี่จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อสื่อสารเั่มลมนุษย์ได้เข้าเจอมันก็มีแม้สิ่งที่โหดหายไปเลยแล้ว ในชีวิตจริงเป็นคนแนวเลยแบบเงียบๆขมๆหรือแบบชีวิตจริง,งอ่อนคือในคันเวลาอยู่กับหมู่ทีชนิดก็จะเป็นแบบนี้แหละคันเวลากับอยู่กับคนที่แบบห้าบูจักเลยกับแบบจะขึมตลอดนะบางคนกับเบาๆน้ำเล่นอ่ะคันบูจักกับไพ่แมนจะเ้าๆเล่แหละคันอยู่กับเออชนิดกันแบบเฮาเจ้าข่อยนี่ก็จะแบบแบบนี้แหละตามสายยุเวงจันทเขาเลยงานมากว่าว่า,วาแปบบ่คือเป็นคนที่คตดเจ้าซูหำเคียวโตที่ลูกเขาไปเลยอันนี้ความจริงหรือปฏิเสธตอบกันอันนี้บอกเลยเออ อะไรแม่ลืมมีแม่จริงลืมเปจริงก็อยากจริงอยู่ในหนึงบอสเศร้าแล้วตะกี้ตะกี้เป็นอยู่แต่ว่าเดียวในเศร้าเลยนะแม่เศร้ามาได้หลายมือแหละเออปลาผ่าโหเลยเย้ะมางเนี่ยยุ่งหคิดขนาดเลยฝนเริ่มจะตกแล้วนี่ขอถามแฟนอันนี้แฟนเพจถามมาเสียสดตอนอายุจักปีเสียสดบอสตอนนั้นอาจจะาโมหาโมหาตอนนั้นก็อยากอันไคตมีผู้สาวแต่ไดนแต่ว่า ข้ามันไปเฮือนแหละแต่บบก้าเฮาแบบเฮายังบุเคยเดิมันหาเคยแล้วแต่เฮาบุเคยเดิแบบโคตรยากเลยนาสิตจริงไลยวะโบก้านะจนมันแบบแบบเมื่อซื่อๆนะั้นก็เครียดจนเลิกกันนะเลิกกันย้อนว่าเฮาไปเห็นยังมาย้อนเฮาบบก้าดิมามเนี่ยก็เลยแบบหมู่แนะนํานะไปหั่นหัานผู้สาววิบวับวับไปยออหัานนั่นแหละแต่ว่าไปน้ำไปนะมึงคำมึงผ่านยึดหนีมาแล้วมึงสิผ่านแล้วหยุดนะฮนมึงสิกล้าเองนะไปบอว่าทำอิดกับโบก้าเด้ แสนหาเฟื่อนเด้เฮาหามีเงินแสนสาวเออกูจะออกให้มึงอีกสามสิบไปวะนี่มันออกให้ีกสามสิบเฮาก็ไปเลยนะคนที่ตลกตลกชีวิตมากจริมีตลกแม่แม่ชีวิตจริงหมดตลกเลยแหละก่อนที่มาเป็นแบกคือมันกะ็มโน้สูญเทห์าแบบนี้บ่หรือว่าเป็นแบบเลยบอมบอมบอมอ่านเลยนะกระทันหัดบอมปกติแม่เป็นคนอยู่อ่าสวรรค์นะเขตพ่อเป็นคนสวรรค์แม่เป็นคนอ่าไทยใต้ มาบัดเดี๋ยวาคับพอตายปุป๊บแ,แม่ก็อาเสียใจว่าเฮ้ย,พ,ย,ยพ่อมึงตายกูจะเอาผัวใหม่เด้เอลงมาอยู่สวรรค์เอาไปอยู่กับป้า,ากับลงมาแล้วกะสั่งซะกันยังมีแม่อยู่ว่า,าว่าแม่ตอนนั้องเอาไปที่ว่าผัวใหม่ได้ประมาณปีหนึ่งเอาผัวแต่ว่าก็ตามใจแล้วนะแต่ว่าเขาก็แบบเขาก็บไปอยู่กับเราดิแล้วก็ไปตั้งเพื่อนอีกเพื่อนหนึ่งแต่ว่าเขาก็อยู่กับป้าอยู่กับป้าได้นิหน่อยเลยแหละหลังจากนั้น เอาเราเอากันประมาณ3-4มสี่ปีเนี่ยเออเพ่อไหมมานั่งกูที่แหละพ่อไหมเนาะพอไหมพ่อไหมเออพ่อไหมก็ตายอืมหลังจากนั้นแม่อ้อมกายเออพ่อไหมเดี๋ยวนี้พ่อพ่อก็ตายมาจากนี้กะแม่ก็สบายแม่กะเสียแม่กะเสียอือหึแม่กะเสียแก่อนแม่เสียอยู่จากปีกะสามสามสามปีก่อนนะอ๋ออย่อนไปสามปีก่อนอ๋อลังจากแม่เสียชีวิตเป็นเรื่ ชีวิตก็เริ่มแบบเออเฮาเห็ดเบียบอยู่บริษัทอ่าให้หนึงเนาะเงินเดือนห่วยก็ถือว่าพอกลุ่มพอก,กินเลยก็หลังจากนั้นเฮากับบสาบายนะบรสาบายกะอ่ามาพักผ่อนเดือนหนึ่งหลังจากพักผ่อนก็ลองมาเห็ด YouTube ย้อนว่ามูแนะน่ำนะ <c oughs> มูแนะน,น่ำเฮาเนาะว่าเห็ด YouTube มันได้เงินเด้อเฮ<อ>าก็ลองมาเห็ดเบิง้งบาดนี่ยเฮ็ดเบิ้งก็เดือนทำอิดปรากฏว่ามันก็ ได้หลายเติบได้หลายกว่าเงินเดือนที่เอาเห็ดมาฮะนะมันก็เลยแบบว่ากูอ,ออกเวียกมาเห็ดยูทูบเลยซะนะก็เลยแบบ <laughs> อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยออกมาเห็ดยูทูบเลยนะนี่แหละก็เลยเห็ดยูทูบฮอตปัจจุบันนี่แล้วเห็ดเนี่ยมันประสบผลสําเร็จทันทีเลยบ่หรือใช้เวลาก็ใช้เวลาจนเติบเพราะว่ามันต้องมีการยืนยันนั่นนี่เฮาบบทันหูเด็กก่อนที่เป็นแบคเกอร์นะก็เห็ดมาก่อนบอก็เห็ดแต่ยูทูบเออก็เห็ดแต่เฟซบุ๊กน่ะตอนน่ะอัดคลิปดาวู้นั้นผู้นี้ไปวันๆนะ รายการแบะยังบ่มีหนำให้แขกโอ้ยตายแล้วความฟันก็อยากเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้ดื้อนะก็อยากเป็นนักห้องเพราะว่ามักห้องเพลงแม่เราเป็นนักห้องเด็กก่อนทีแต่แต่ด้วยนะเขาจืดได้ว่าเออเราเป็นนักห้องห้องก็แบบแม่เป็นนักห้องก็อยากเป็นมึงอย่าจับแห้งจนั้นมันล้มซัพนะแขงรายการอีสังว่ามิเ็เป็นนักห้องนกแสดงแต่ความฟันเป็นจริงมาเนี่ยหลังจากเขาดังแน่อ่าไอจี้ย ไอเจียยังก็บ้างเจแปซิฟิกเออเออไอเจียแอตแลนติกคือกำลังมาซิลินเดอร์นี่ขุดบอกว่ะแล้วติดต่อมาให้ไปแสดงหนังเป็นเพล่อเป็นมาแรนผ่านกองบอกเป็นอันนั้นเป็นมือขวาเราเป็นตัวประกอบในหนึ่งอ๋อมือขวาเบื้องนี้แหละเนาะหาบทถึกน้องเราเออเล่นแนวเลือกกันเล่าต่อร์แม่บย ก็ได้แสดงหนังกับเราก็เป็นนักแสดงเออโ้ฝันเป็นจริงเลยแมนอันนี้ต้องขอบเจอไอ้เจ้หน่อยไหมขอบใจเนาะไอ้เจียทีเราวนีมีท่านตายตีป๊อบขอบใจไอ้เจียโนะทีอายังวะเออโอกาสให้โอกาสผู้ชายทีอาหน้าตาดีคนหน้าตาดีโตเนยน้อยคนคนนึงเออให้ความฝันเป็นจริงอย่ามาิ่งนะเคยทือคนดูถูกปะโอ้ยตลอดเึง่อเทอกับ คนในแบบพี่น้องนํากัน่น่ะเวลาเขาอ,อาดคลิปน,นั่นนี่กับเขาบ่มากนะมึงเห็ุยังเขางมืองวะตะกี้เขาอาดคลิปแบบนั้นเด้ขึ้นเหยียบทอรทัศนั่นนี่เวลาอารคลิปแมนสิอัดคือคนอื่นได่อันนี้เวลาเขาอ,อาดคลิปเถื่อนหนึ่งอ,อาดคลิปโดดขึ้นไปเหยียบทอรัศั์ปีนลังคานั่นนี่เขาก็หายแล้วมึงเป็นบ้าบอปีน,นยังอันนี้นะ่น่ะเขาก็มึงเศร้าซะอาดคลิปมันไม่ได้เงินได้มคําดอกหลังจากนั้นก็มีคนเริมเริบมีคนจ้างนะเพราะว่าเขามีสื่อเสียงนเางไง งานแบบเหลือเนี่ที่ฮับจ้างอ่ะก็งานรีวิวทั่วไปเอ่อส์บอกว่าจะเป็นสเปซีดสองข้อนี่แต่พวกแบบยามโคตรเซ็กเขาติดต่อมาน่ะเขาก็ต้องเออจะเป็นตรงในฮับนะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับเช็คเช็กเช็กเช็กนี่อ๋อนั่นแหละสงสัยเขาแบบอย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพจุจริตเนาะเพลงการรีวิวการเจอเขาเจอว่ามันมีแม่นการเชิญโซนเด้อการรีวิวที่แท้จริงมันคือการเจอข้อมูลแมนนอกจากการฮับรีวิวครับเหลือได้ยังเฮหตุอะนะกับยูทูบมาแล้ว ยูทูบกระหับสปอนเซอร์จากยูทูบก็พอมีอยู่ลังลังมาเริ่มพันตัวไปเฮ็ดเพลงมีการเจลงิ๋งครับศิลปินหลายๆคนแมนแมนแมนเราขั้นตอนในระหว่างนี้คืดนะเลอยจะมีการโฮมมือกับศิลปินอันนี้เขาติดต่อมาน่ะเพราะว่าเบังเถิดเขาหมักสไตล์เฮาที่บอกอันนี้ได้ไปห่วมงานกับอ่าวงผู้ทีขับแล้วก็วงเย็ดนะเดี๋ยไปห้องพีนต้องมีเอสโอเยสเออเยส เพลงอ่ะคงควันปีใหม่อันนี้เขาติดต่อมาเขาก็ได้ไปห้องกับเขาโอ้เพลงนั้นโปรดักชั่นโคตรดีเลยเพลงโคตรดีเลยไอแซมเป็นคนแต่งเพลงนะแต่ว่าห้องแบบออกมาดีแบบดีผัดเสียดายที่แบบโคตรล่าผัดเบิ้งมีลายซ้ำเพลงนั้นที่จะตายเพลงหรือบางหลังนี่นะแบบเยอะเป็นเคืนอยากเป็นลูกเขยของพ่อเพลงคือผีเขาว่าดังเออเจ้าของเจ้าของส่องตายได้ป่ะได้ยินข่าวตายบ่ะเดือดดำแต่ว่าเพลงนี่เอาก็แบบ ดูความอมากซื่อน่ะก็เลยแบบเพ็ดเป๊างานอดิเรตซื่อแต่มันก็มีได้คนจังไปห้องตามห่านนั่นนี่น,น,นะ,ะแมนเท่ากับปนะเพิ่งแถบบดีเงินเทาเ่ากับปเพราะว่าเวลาเขาไปห้องเพลงมันจะมีผู้สาวน่อยเด้เขาก็พอได้กับตัวนั้นอ๋อที่แบบเข้าสู่สายดนตรีเพราะมีเป็นแหงบดดาจอ,อ,อนี่แหละนั่นแ,แม่นแม่นเพราะว่าโอ้ดีเออมันก็พอได้กับตัวนั้นนะแม่เดแทบแตับตับไปก็พอแล้วเนาะดันบดดาจ้าคลิปนี้ ฮับมือกับกระแสดราม่านะเลยฮับมือบอ,อมคันมันเจอะหล,ลายๆเขาก็จะโตตอบเลยนะเ,ออเพราะว่าเขาเป็นคนทีแบบมาเวลาเขาด่ามาคนจะด่ากับตลอดนะแบบพร้อมประทะแมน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 ม,มึงเธอคำมันร้ายพูดเท่ากับแบบแล<น>้วเราจะไปด่าสู้เขาได้แบบเขาผู้เดียวเขาลายคนแบบนี้นะบ่ชนนะเขาเก่งนี่แมนเขาแบบเออมีคนติดตามหลายนะเออมีคนติดตามแล้วเขาจะหนาหนาจะได้เปรียบเวลาเขาด่ายังไปมึงเธอเอฟซีเขากับแบบไปด่าซอยมึงเธอกะ เขาก็มาด่าเขาสั่มมึงไปอัดคลิปด่าเขาอีกยังอะนาเออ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 แล้วเขากระปุชนดอกด่ามาน่าทูวิธีการทำมือแบบง่ายๆเลยนะแมนแมนแมแล้วมันเคยเฮ็ดเฮอเสียกำลังจืดท้อแท้บ่เสียกำลังใจบอก็บอเนี่ยหัวเขาผ่านมาหลายอยู่ดิผ่านสังเวียนมาหลายนี่จืดมาตลอดก็ได้แบบบ่บ่บ่ท้อแท้ไปไหนเรื่องกับกระแสดรามาแล้วการใช้ภาษาเนี่ยเคยมีบ่โอู้ตลอดนี่แหละตลอดนะอันนี้ก็บบอขอใจกับคนเบิ่งคือกันเป็นยังบาคนลาวว่าภาษาไทยอะไรคือว่า มึงเส antis, ียสาตวเกิดมึงบอกภาษาไทยยังบัดคนลาวบอกอังกฤษได้บอกเวียดบอกจีดอ้บักอะไรมึงเก่งคนมันบอกภาษาแปลว่าแท้แน้ๆมึงเก่งยังว่าบัดบอกภาษาไทยเลยมันอะไรมันก็ดี่ตัมึงเถื่อนมันสื่อสารเออให้คนนี่เข้าใจให้คนนี่เข้าใจเพราะว่าคนติดตามเฮามันบูรมีแต่คนลาวเลือกบูรมีคนไทยเลือกบูมีนะเฮาแบบพยายามสื่อสารให้ทุกคนเบิ่งนะเดี๋ยวขอจัดการกับบอลนี่ก่อนเอออันนี้เป็นจุดนึงของสังคมลาวเดลยที่โค้งดึงความ ก้าวหน้าในบางจุดนกกะก็คนทามาหลายมุมมองเนาะแต่อันนี้โดยมุมมองส่วนโตขออธิบายให้ท่านผู้ชมเขาเจอพิษประการเรือขออภัยวันนี้คือคนเล่าเฮานี่โดยเฉพาะลายมีม,มีอักติคนไทย <c oughs> กับภาษาไทยอนี่ยเพราะว่ามีคนเล่าบางกลุ่มคนไทยบางกลุ่มเนี่ยยุดติดกับประวัติศาสตร์ที่มันมีคอยงดงามมีคอยสวยงามไปเลยแหละเอาเลื้งตั้งแต่300ปี400ปี500ปีตั้งแต่ พ่อแม่มึงยังเ่็นเนเด้เกิดมาพิษกันแบบเพ้อพิเรกันคนพวกนี้คอยเอินเขาว่าพวกดักด่านคือประวัติศาสตร์นะมันมีกันในทุกประเทศนั่นแหละมีกันทุกชนชาติเผ่าแหละแต่อยู่ที่ว่าคนที่เบิ่งประวัติศาสตร์เธอเป็นบทเหตุแล้วมาปรับปรุงเธอปัจจุบันเธอมันดีขึ้นเนี่ยคือคนสลดัดคนที่จมปักกับประวัติศาสตร์แล้วเอาเลิงในประวัติศาสตร์มาพิษมาเถียงกันมาด่ากันเนี่ยคือคนโง, ố, ง, ố, ง ố, ่โง่แท้ๆโง่แบบเอามาพิษกันแล้วมันเอาพิเลรกขึ้นมาได้เพ่งเขาตดเอาไปสามวินาทีจกคน เทานี้เอาคืนมีได้แล้วนับภาษาเป็นเทาสิไปกู้เลืง<ม>้งที่ห<ม>้าร<ม>้อยปีมาคืนมันเพิ่อส้นเกือบพลเรกันอันนี้จะให้ทุกคนได้เอาเจอก็คือแบกคือใช้ภาษาลาวผสมภาษาไทยกับมันเป็นการหาผู้ชมมันมีสําคัญว่าใช้ภาษาพ่เรสำคัญที่ว่าคนเฮ็ดนั้นมันคนเลอะอเพราะฉะนั้นมีจะให้ทุกคนไปโฟกัสในชุดเล็กน,น้อยดตามจำนั้นแนะนำน้องๆที่กำลังค้นหาแนวทางของตัวเองนเฮาในจากประสบการณ์ของเฮาการเริ่มต้นของฮาเพื่อเป็น พอึ้นเล็กน้อยมีสาตร์อาหารในสังคมเนะเห็ดคลิปไปแบบเรื่อยๆนะอันยันตะก้เหตดคลิปกับโบมีคนเบ่งอย่างเลยน่เห็นไปคือแต่หึงแล้วเนาะจากโฮมกับจากเด็กเลยี่แมนแมนเหตดตะกี้กับแบบโบมีคนเบ่งเลยนะแต่ว่ากระยให้ทุกคนเนาะเวลาไคเหต์ยูทูปเน่ก็เหตดไปเรื่อยๆนะมันสิโบมีคนเบ่งก็สร้างมันแต่มันซิมีจักมือแหละที่คลิปคลิปหนึ่งของเจ้าที่มันแบบมันดังและเขาจะกลับไปบ่งคลิปเก่าของเจ้าแต่เขาสิบอกต่อกันมือนั่นแหละเขาสีได้เงินกับมันเหตป คือขายซื้อเลขเนาะซื้อเลขก็จังได้อันนี้คือกันนทันแหละได้ลองพิดลองทือไปก่อนเพื่อหาแนวทางของตัวเองแล้วกะหวังว่าทุกคนจะได้พบมันโดยวัพิดรายการขอคำคมสั้นๆที่ตัวเองมักที่ชุดอยู่เมืองลาวใสีแต่เงินกีบกีบสาวใสีแต่เงินบาท เพราะว่าโอ้โหปุณิย์เดือนก็หมักเงินบาทได้เออข้าก้มฮ่าแ่บไม่มีสารอาหารเืในสังคมเลยโอ้ยอ่ะล่าท่านผู้ชมก่อนอย่าเขาไปมาล่าก่อนล่าท่านผู้ชมก่อนสำหรับเทปนี้กะหวังว่าจะเห็นเธอหลายๆคนได้ฮู้จักหลายมุมมองเกี่ยวกับแบกคือได้หลายขึ้นและก็ขอปิดรายการไว้ซ้ำนี้ขอขอบเจือเอ้าเจ๊มองทั่วฝากคนงานผักส่องอ่ะเออโอ้ลืมลืมลืมโอ้ยฝาช่องเนี่ยเออฝาช่องเนี่ยฝาช่องเนี่ยฝ้า อย่าลืมติดตามเนาะช่องยูทูบบิ๊กญ่ซีฮาลาดเป็นภาษาอังกฤษบิ๊กญ่ซีฮาลาดเป็นภาษาอังกฤษรายการเฟซบุ๊กกับิ๊กซีฮาลาดซิตีสารฝากไว้ชั่นี้แหละทิ่ผ่านประกันได้ก่อขอตีลังกาสามตลบดบสองบาทย่มาก๊อปปี้ลิขสิทธิ์อยู่นี่บายจ้าข้อมกข้อมเจอลายๆแล้วพบกันทิปต่อไปกับผูไทวาไรตี อหัวหัวหัวอ้ฟาด